Vietnam มันเป็นพวกโจร พวกมันไม่มีดินแดนตั้งแต่แรก พวกคุณเนี่ยเขลาจริงๆ ที่ดินนี้เป็นของ Vietnam มาแล้วกว่า 300 ปี แต่ยังคงพูดโกหกต่อไป ความคิดเห็นต่อมาสั้นๆจากชาว Vietnam เขาบอกไว้ว่ามาแล่งพวกทรยศนี้ และแปะรูปธงชาติเขมรแดง เรามาพักเบรกความสัมพันธ์เพื่อนรักระหว่างไทยกับข้างบ้าน แต่จะมาต่อกับความสัมพันธ์ระหว่าง Vietnam กับเพื่อนรักของเขา ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรจากไทยเท่าไหร่ อย่างที่แอดเคยทำคลิปไว้ว่าการรวมคนในชาติให้เป็นอันหนึ่งอันเดียว มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย วันนี้แอดจะพามาดูชาวเขมรกรมที่อาศัยอยู่ใน Vietnam ที่ทุกวันนี้ดูเหมือนว่ายังมีปัญหา เพราะชาวเขมรกรมบางส่วนรู้สึกว่าโดน Vietnam กดขี่ บางคนก็บอกว่าอยากจะกลับไปรวมกับกัมพูชาอีกครั้ง เรื่องนี้ย้อนกลับไปในวันที่ 4 มิถุนายน ปีค.ศ. 1949 ฝรั่งเศสได้ตัดดินแดนเขมรกรมมอบให้กับ Vietnam ปกครองอย่างเป็นทางการ หลังจากที่ได้รับสิทธิ์ในการปกครองดินแดนเขมรแล้ว Vietnam ก็ได้เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างจากอะไรก็ตามที่เป็นภาษาเขมร หรืออะไรที่ดูเป็นเขมร Vietnam ก็เปลี่ยนทั้งหมดให้ดูเป็น Vietnam แทน เช่น ชื่อจังหวัด ชื่ออำเภอ ชื่อตำบล ชื่อหมู่บ้าน รวมไปถึงชื่อของผู้คนและนามสกุลของชาวเขมรให้กลายเป็น Vietnam ซึ่งขแมร์กรมหรือเขมรตอนล่าง หรือเขมรใต้ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เขมรที่อาศัยอยู่ทางใต้ของ Vietnam ณ ปัจจุบัน โดยทางการของ Vietnam ก็ได้ยอมรับให้ขแมร์กรมเป็น1ใน 53 ชนกลุ่มน้อยของ Vietnam เอาจริงๆแล้วในอดีตช่วงปลายศตวรรษที่ 1970 กองทัพปฏิวัติกัมพูชาได้เคยโจมตี Vietnam ในความพยายามที่จะยึดเอาพื้นที่นี้กลับคืนมาเป็นของกัมพูชาเหมือนเดิม ความมั่นใจ ความมุ่งมั่น ถือกำเนิด แต่กลับกลายเป็นหายนะซะอย่างนั้น เมื่อกัมพูชาจะรุกราน เจอ Vietnam รุกรานกับเหตุการณ์ที่มีชื่อว่าการรุกรานกัมพูชาประชาธิปไตย โดยกองทัพประชาชน Vietnam และท้ายที่สุดนำไปสู่การล่มสลายของเขมรแดง และในเวลาต่อมา Vietnam ก็ได้ยึดครองกัมพูชาไปอยู่ช่วงหนึ่ง และได้ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชาขึ้นมาซะเอง จนองค์กรสหประชาชาตินี่แหละเข้ามาช่วยเหลือไว้จนได้กลายเป็นประเทศกัมพูชาในปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันชาวเขมรกรมใน Vietnam ก็มีการออกมาเรียกร้องสิทธิพื้นฐานหลายๆอย่างที่โดนรัฐบาล Vietnam กดขี่รวมไปถึงสิทธิในการกำหนดอนาคตของตัวเองรามไปจนถึงเรียกร้องให้สหประชาคมระหว่างประเทศมากดขี่ Vietnam ให้เคารพสิทธิมนุษยชน งั้นเราลองมาดูความคิดเห็นบางส่วนจาก Vietnam บางส่วนจากกัมพูชาและบางส่วนคือคนเขมรกรมเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับปัญหานี้ ความคิดเห็นแรกชาว Vietnam ได้เข้ามาบอกไว้ว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเขมรกรมทั้งสิ้นเขมรกรมถูกสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการต่อต้านและบ่อนทำลายรัฐบาล Vietnam จากนั้นก็ได้มีชาวเขมรกรมมาตอบกลับว่า ต่อต้านพวกคุณ เขมรกรมเป็นชื่อเรียกพื้นที่หนึ่งซึ่งหมายถึงชาวกัมพูชาทางใต้ก็เป็นลุ่มแม่น้ำโขงในปัจจุบันที่พวกคุณได้ยึดเอาไปไง คุณสารเลว ความคิดเห็นต่อมาจากชาว Vietnam ได้บอกไว้ว่าไม่เข้าใจชุมชนเขมรกรมใน Vietnam ถ้าเป็นนักเรียนก็ได้เรียนฟรีตั้งแต่ป.1 ถึงม.6 ในป่าที่ดินก็ถมที่ให้ใช้ในสภาแห่งชาติคุณก็มีเก้าอี้คุณยังต้องการอะไรอีกล่ะต้องการปกครองด้วยตัวเองเลยเหรอมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้ดั่งใจทุกอย่างหรอกทุกอย่างมีขีดจำกัด จากนั้นก็ได้มีชาวเขมรกรมมาตอบกลับว่า ฟรีก็แค่พวกคุณนั่นแหละจ่ายตังค์ไม่ขาดสักบาทที่ดินที่เขาทำนามาก็ทำมาเป็นพันๆปีแล้วพวกคุณก็ทำลายทิ้ง มีที่ในสภาเหรอ ใครพูดกันคงจะเป็นบิดาของคุณพูดคนเขมรเป็นหัวหน้าหมู่บ้านยังถูกพวกคุณรังแกคนเขมรอยากปกครองตัวเองก็ขึ้นอยู่กับพวก Vietnam จะกดดันยังไงแต่สักวันหนึ่งมันต้องมีอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นแน่ ความคิดเห็นต่อมาสั้นๆจากชาว Vietnam พร้อมกับแปะรูปด้วยเขาบอกไว้ว่ามาแล่งพวกทรยศนี้และแปะรูปธงชาติเขมรแดง จากนั้นก็ได้มีชาวเขมรกรมมาตอบกลับอีกว่า พวกคุณทั้งขโมยทั้งโวยวาย แล้วยังจะให้คนอื่นต้องขอบคุณอีกทั่วโลกเขารู้กันหมดแล้วแต่พวกคุณยังคิดว่าตัวเองเป็นพระคุณผู้ช่วยให้รอดทั้งขโมยทั้งโวยวายเป้าหมายคืออยากครอบครองคิดว่าพวกคุณจะช่วยใครได้หรือเปล่าคุณพวกขี้ขลาด พอเห็นสถานการณ์แย่ก็เข้าไปหาผลประโยชน์ ความคิดเห็นต่อมาจากชาวกัมพูชาได้เข้ามาบอกไว้ว่า Vietnam มันเป็นพวกโจร พวกมันไม่มีดินแดนตั้งแต่แรก ความคิดเห็นต่อมาจากชาว Vietnam ได้เข้ามาคอมเมนต์ไว้ว่าฮาจังเลยเป็นโพสต์ที่ตลกที่สุดเท่าที่เคยอ่านแต่พวกคุณควรจะหุบปากเอาไว้และไปหาทำอะไรอย่างอื่นที่มันดีๆซะคุณเขมรผู้ขี้โกง ความคิดเห็นต่อมาจากชาว Vietnam ได้เข้ามาคอมเมนต์ไว้เจ็บแสบเลยทีเดียวได้บอกไว้ว่าพวกคุณเนี่ยเขลาจริงๆ ที่ดินนี้เป็นของ Vietnam มาแล้วกว่า300 ปีแต่ยังคงพูดโกหกต่อไป ความคิดเห็นต่อมาง่ายๆสั้นๆจาก Vietnam บอกไว้ว่า ไม่อ่านดีกว่า และสุดท้ายนี้คอมเมนต์จากชาวเขมรกรมที่อาศัยอยู่ใน Vietnam เป็นเวลานานเขาได้บอกไว้ว่าผมก็เป็นคนเขมรใน Vietnam ที่อาศัยอยู่ในซอกตรังแต่ผมเห็นว่ารัฐบาล Vietnam นี่ดีมากๆเลยนะอะไรก็ให้ความสำคัญกับประชากรเขมรแล้วแบบนี้ยังไม่พอใจอีกหรอคนที่เชื่อฟังพวกกัมพูชาเพื่อต่อต้านรัฐบาล Vietnam หรอผมอะไม่มีทางเพราะผมรัก Vietnam แหม่อย่างที่แอดบอกว่าการรวมคนในชาตินั้นมันเป็นเรื่องหินสำหรับหลายๆประเทศในทั่วโลกณปัจจุบันและเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับคลิปใหม่ได้ล่ะขอบคุณคอมเมนต์1เมนต์2คอมเมนต์สายไวที่เข้ามาทักทายแอดเสมอขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้และเรามาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ